สวัสดีค่ะมาอยู่กับแม่ป๊อบน้องอลินนะคะพามาดูอลินอาบน้ำ
เฮ้ย ไอ้ปกติไม่จ่ายโอ้ถอย
<laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เออเล่นเต็มที่เลยเรา นอน
หนูแพะหนู แพะ อะไรมีแพะวะน่ะ เอ๊ะกระบือแล้ว โอ้ปน่าก็กลัว
หนูหนูแม่ป๊อบเรียกแล้ว ไม่สนใจแม่ค่ะด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเล่นโคลนตรงนั้นแล้ว ไอ้หนูมันไปเล่นโคลนตรงนั้นแล้วค่ะ โอ้โหดูนอน เต็มที่เลย เออ เออ เปียกเปียกเปียก <laughs> นอนเพลินนอนเพลิน ต่อไปก็ไปชุบดินแล้ว <laughs> โอ้โหมีหลุมหลบภัยด้วย ดูหลุมเขาดูท่านั่ง <laughs> อืมอยู่ในหลุมนี้พอดีแหละอลิน นอนแล้วค่ะนอนแล้ว <laughs> นอนเข้าไปก็เต็มหลุมนี้พอดีเลยนะ เข้าหลุมหลบภัยแล้วค่ะ เต็มที่ เนี่ยอลินตัวเท่าหลุมเลย ทุกคนดู อลินตัวเท่าหลุมเลย <laughs> เข้าไปก็พอดีเลย แหมดูที่นั่งเขา โอ้ สุดยอด อ่ะหงายหลังอ่ะ อลินทำได้ทุกท่านะคะ ท่านั่ง ท่ากระโดด ท่าตีลังกา โอ้ มีมด ท่ายกล้อก็มานะคะ ท่านั่ง ดูท่านั่ง ขึ้นหัวไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว พี่อลินปัญหาหน่อย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เล่นเสร็จแล้วไปค่ะ นอนมาแล้วค่ะที่ประจำ เรียกให้มากินกล้วยไม่มากินนะคะนอน
โอ้โห
<laughs> นี่ก็สลวยยังตัวเฮ้ย
ทุเรียนเราติดอุ่น
ปิดแล้วนะปิด4 โมง
ไม่นะ ไม่ดีหนูกล้วยเปีย
ก็พอสังกัดกล้วยเราก็จีฮะเนาะ
อย่าหนูเยอะเยอะ
ไปเล่นด้วยกันแล้วค่ะ
พอบีอันไหนจ่าพอบีเด็กนะ
ไปเล่นด้วยกันแล้ว ไม่งั้น ค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ป๊อบน้องอลินด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย มาแล้ว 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย